สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ พวกเรามาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ สมาชิกมีดังนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phloisuai Phunsang รหัส 63043494102 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทพัฒน์ปานศรีนะครับ รหัสนักศึกษา 63043494104 นะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
ดิฉันนางสาวพนิดา ตุเกต รหัสนักศึกษา 63043494101 ค่ะ
ความหมายของโภชนบำบัดนะคะ หมายถึงการใช้อาหารและความรู้ด้านโภชนศาสตร์ รักษาโรคของผู้ป่วยค่ะ โดยดัดแปลงอาหารธรรมชาติให้เหมาะกับโรค และความต้องการของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามสรีรวิทยาขณะเจ็บป่วยค่ะ จุดประสงค์ของโภชนบำบัดนะคะ ข้อ 1 ขจัดขาดสารอาหารต่างๆ ให้หมดไป และป้องกันการขาดสารอาหารในโอกาสต่อไปด้วย 2. ให้อวัยวะที่พิการได้พักการทำงานชั่วคราวค่ะ 3. เพื่อช่วยเหลืออวัยวะที่พิการให้สามารถรับอาหารพอกับกำลังที่เผาผลาญได้ค่ะ
4. เพื่อดำรง เพิ่มหรือลดน้ำหนักของผู้ป่วยให้อยู่ในระดับมาตรฐาน 5. ให้ร่างกายของผู้ป่วยทนต่อโรคได้ดี โดยไม่ทรุดโทรม 6. เพื่อดำรง ส่งเสริมภาวะโภชนาการ 7. งดอาหารที่ผู้ป่วยเคยแพ้มาก่อน 8. ดัดแปลงอาหารให้เหมาะกับการที่ร่างกายของผู้ป่วยจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น เห็ด บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ข้าวโพดหวาน เนื้อหมู และปลาค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีใครบ้างที่จะได้รับโภชนบำบัดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ 1. มีภาวะขาดสารอาหาร หรือมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะขาดสารอาหาร เช่น การกินอาหารได้น้อยลง เกิน 7 วัน น้ำหนักลดลงโดยไม่ได้ตั้งใจ ดัชนีมวลกายต่ำกว่า 18.5 หรือมากกว่า 25 2. กินอาหารได้ไม่เพียงพอ หรือคาดว่าจะไม่เพียงพอ น้อยกว่าร้อยละ 60 กับความต้องการของร่างกายเกิน 7 วัน เช่น การผ่าตัดทางเดินอาหาร การให้เคมีบำบัด 3. มีสัญญาณชีพคงที่
ครับ สำหรับโรคที่โภชนบำบัดพบเจอบ่อยที่สุดนะครับ 1 จะเป็นโรคมะเร็ง 2 โรคเบาหวาน 3 โรคไตครับ โภชนบำบัดลดความเสี่ยงโรคมะเร็งนะครับ 1 กินอาหารที่เป็นผักผลไม้อย่างน้อย 5 จานต่อวัน และเพิ่มอาหารจำพวกถั่วนะครับ และธัญพืชในแต่ละมื้อ 2 กินอาหารที่มีไขมันและเกลือต่ำ 3 รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม 4 ไม่ใช้ยาสูบในทุกรูปแบบนะครับ 5 จำกัดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 6 ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาทีเป็นประจำทุกวันนะครับ ครับ โภชนบำบัดลดความเสี่ยงโรคเบาหวานนะครับ 1 ควบคุมอาหารประเภทของหวานทุกชนิด อาหารทอด อาหารมัน ประเภทของอาหารหมักดองนะครับ 2 ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที 3 ควรรับประทานผักประเภทใบที่มีใยอาหารสูงให้มากขึ้นในปริมาณที่ไม่จำกัดนะครับ ครับ โภชนบำบัดลดความเสี่ยงโรคไตนะครับ 1 ไม่กินอาหารเค็มจัด 2 เน้นอาหารโปรตีนต่ำ แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังจะมีระดับฟอสเฟตสูง จำเป็นต้องงดโปรตีนที่มาจากนม ถั่ว เมล็ดแห้งต่างๆ และไข่ครับ 3 นะครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานสัตว์เนื้อแดงนะครับ 4 ผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงครับ ครับ และต่อไปก็จะเป็นวิดีโอนักโภชนาการบำบัดนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ
สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ OKMD เสนอ กล่องความรู้สู่โอกาส นักโภชนาการบำบัด หรือ Food Therapist อาหารสุขภาพ เทรนด์ของคนรักสุขภาพ อาหารเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ ปัจจุบันคนยุคใหม่หันมาสนใจอาหารเพื่อสุขภาพ สาเหตุมาจากกระแสการใส่ใจสุขภาพ และความต้องการมีรูปร่างที่ดี ส่งผลให้เกิดการสร้างสรรค์เมนูอาหารสุขภาพต่างๆ มากมาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค แล้วเราจะเลือกกินอะไรดี ที่อร่อยและดีต่อสุขภาพของเรา เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าอาหารที่เราเลือกกินส่งผลดีต่อสุขภาพของเราจริงๆ กินอาหารอย่างไรจึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราคงคุ้นเคยกับคำว่า you are what you eat กินอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เพราะร่างกายของเราล้วนประกอบขึ้นมาจากสิ่งที่เรากิน ดังนั้นการบริโภคอาหารให้เหมาะสมทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ จึงเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักทุกครั้งก่อนนำอาหารเข้าสู่ร่างกาย อาหารเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต เราทุกคนต้องใส่ใจการกินเป็นพิเศษ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาหารชนิดใดให้ประโยชน์และโทษอย่างไรต่อร่างกาย Search ทางอินเทอร์เน็ต ถามหมอ ถามผู้รู้ ถามใครดีนะ ขอแนะนำนักโภชนาการบำบัดหรือ Food Therapist ที่จะช่วยให้คุณกินอาหารอร่อยและดีต่อสุขภาพ Food Therapist คือใคร Food Therapist คือคนที่มีความรู้ด้านอาหาร รู้ถึงข้อดีข้อเสียของวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหาร รู้จักเลือกส่วนผสมที่ทำให้เกิดสมดุล รู้ขั้นตอนวิธีการปรุง เพื่อให้ได้อาหารออกมาหน้าตาดีรสชาติอร่อย และเป็นประโยชน์กับสุขภาพของแต่ละคน Food Therapist เปรียบเสมือนเชฟที่ปรุงอาหารเป็นยา เพื่อช่วยป้องกันและรักษาสุขภาพของคนกินนั่นเอง
คือในเรื่องอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยครับถ้าเราวางเป็น เส้นทางไว้ก็คือว่า อย่างแรกก็คือที่เรารู้จักกันดีว่าเรียกว่าเชฟเชฟนี่ก็มีหน้าที่ในการหรือพ่อครัวเนี่ยมีหน้าที่ในการปรุงอาหารทำกับข้าวทำอะไรให้มัน อร่อยจัดจานรูปแบบให้สวยงามอีกฝั่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารเราก็เรียกว่านักกำหนดอาหาร หรือนักโภชนาการที่จะมีความรู้เฉพาะทางเพิ่มเติมขึ้นไปซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มนี้อยู่ในโรงพยาบาล มีหน้าที่ในการที่จะรักษาคนไข้ที่มีปัญหาในด้านเกี่ยวกับการขาดสารอาหารหรือมีโรคบางอย่างที่ต้องถูกแก้ไข ซึ่งตอนนี้มีอยู่สองด้าน ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเราพบว่าอาหารเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นต่อโรคเรื้อรังต่างๆเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เรามีความต้องการที่มีคนที่อยู่ตรงกลาง ที่เอาความรู้ตั้งแต่ ทำอาหารให้อร่อยทำอาหารให้ดีจัดอาหารให้เป็น กับเอาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโภชนาการความรู้ทางการแพทย์เข้ามา ประมวลด้วยกัน ซึ่งตำแหน่งนี้ หรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใหม่นี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากเราเรียกว่าเป็น food therapist หรือคนที่ใช้อาหารในการที่จะ ป้องกันโรค
รู้หรือไม่อาหารคือยาที่ดีที่สุด อาหารทุกชนิดบนโลกใบนี้สามารถเป็นยาได้เพียงแค่ 1. เลือกวัตถุดิบที่เหมาะสม 2. มีวิธีการปรุงอย่างถูกวิธี เมื่อนำทั้งสองอย่างมาผ่านกรรมวิธีที่ถูกต้อง อาหารจานนั้นก็จะเป็นยาไปในตัว หรือการจัดสำรับอาหารที่มีกับข้าวหลากรสเพื่อความสมดุลของรสชาติและช่วยทำให้การกินอาหารมื้อนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกาย
Food therapist มีความจำเป็นไหมที่ต้องทำอาหารเป็นผมคิดว่าจำเป็นนะครับคำว่าทำอาหารเป็นไม่ได้หมายถึงว่าปรุงอาหาร แต่หมายความว่าทำอาหารรู้อุณหภูมิที่เหมาะสมที่ทำให้เขาสุกรู้วิธีการเลือกใช้อุณหภูมิที่ถูกต้อง รู้เครื่องปรุงต่างๆที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อกันที่ได้ทั้งความอร่อยและผลดีต่อสุขภาพ รู้ลำดับของการใส่ ว่าทำสิ่งนี้และสิ่งนี้และสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นคำว่า Food therapist ต้องปรุงอาหารเป็นไหมความหมายของผมคือเขาต้องรู้แบบวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่รู้ว่าเอากระทะตั้งไฟน้ำมันใส่โยนทุกอย่างลงไปผัดจุ๊บจุ๊บจุ๊บออกในสำหรับผมผมเรียกว่านั่นคือเชฟหรือพ่อครัวแม่ครัว แต่พวกนี้จะต้องรู้ละเอียดลงไปอีกว่าของแบบนี้ใช้อุณหภูมิเท่านี้ดีที่สุดสารอาหารคงอยู่ ระบบการย่อยดี การกินทำได้สะดวกมาก รสชาติยังดีอยู่อย่างนี้ครับ
หรืออาหารบางอย่างก็ไม่ควรทานคู่กัน เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นได้ เช่น อาการท้องเสียเมื่อทานแตงโมกับของทอด เพราะน้ำมันในของทอดและคุณสมบัติของแตงโมเป็นยาระบาย ทำให้ระบบภายในกระเพาะมีน้ำมากเกินไป จนทำให้เกิดอาการปวดท้องหรือท้องเสียได้ ซึ่งอาการนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคน ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนและปริมาณที่ทานเข้าไปด้วย หรือการหุงข้าวไม่ถูกวิธี เช่น การอุ่นข้าวให้ร้อนอยู่เสมอ เป็นการทำลายสารอาหารที่มีอยู่ในข้าว จะทำให้ได้รับสารอาหารน้อยลง ความรู้เหล่านี้ Food Therapist จะช่วยแนะนำคุณได้
เขาไม่ใช่เพียงแต่รู้ว่ามีข้าวเจ้าข้าวเหนียว แต่ต้องรู้ว่าข้าวแต่ชนิดมีผลดีผลเสียต่อกันยังไง ข้าวบางชนิดมีโปรตีนมากไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไต ข้าวบางชนิดมีแป้งที่เป็นน้ำตาลมาก ไม่ควรที่จะนำมาใช้ เพราะนั้นจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง การใช้เครื่องปรุง การใช้วิธีการในการปรุงอาหาร ส่วนประกอบของเครื่องต่างๆ ก็จะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ซึ่งก็จะแตกต่างจากนักกำหนดอาหารหรือนักโภชนาการ ซึ่งก็จะมีความรู้ในเรื่องของสารอาหารเป็นหลักเป็นตัวตัวแต่ไม่ได้เอามารวมกันจนเกิดเป็นอาหาร
Food Therapist ช่วยคุณดูแลสุขภาพได้อย่างไร Food Therapist จะเป็นผู้แนะนำส่วนผสมในการประกอบอาหาร วิธีการประกอบอาหารที่เหมาะสมกับภาวะที่เป็นอยู่ของผู้ที่ต้องการป้องกันโรค และผู้ป่วย Food Therapist มีหน้าที่ให้ความรู้และคำปรึกษาแก่ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ และผู้ป่วยในการป้องกันและบำบัดโรคต่างๆ Food Therapist จะแนะนำวิธีการบำบัดโรคด้วยการทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ที่อร่อยในวิธีที่ถูกต้อง เหมาะกับการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคล Food Therapist ที่ดีต้องเรียนและรู้อะไร สิ่งสำคัญลำดับแรกคือ ต้องเรียนการทำอาหารให้เป็น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการ เช่น การประกอบอาหาร ลำดับต่อมา ต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณสมบัติทางเคมีของสารอาหารจากวัตถุดิบแต่ละประเภท ความรู้ด้านโภชนาการและสุขอนามัย รวมทั้งศิลปะรูปแบบการจัดอาหาร ความอร่อยและความสวยงาม เพื่อนำความรู้ทั้งหมดนี้มาประยุกต์ใช้ในการปรุงอาหาร ให้เป็นอาหารที่อร่อย และได้ประโยชน์สูงสุด ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรค อาการเจ็บป่วย และวิธีการรักษาเบื้องต้น แนวโน้มความต้องการอาชีพ Food Therapist งานของ Food Therapist ส่งผลต่อสุขภาพของคน หากสามารถปรับพฤติกรรมของคนให้ดูแลสุขภาพด้วยการกินได้ จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่เกิดจากการกินอาหารที่ไม่พอดีได้หลายโรคเลยทีเดียว เช่น เบาหวาน ความดัน และไขมันสูง แนวโน้มความต้องการอาหารเพื่อสุขภาพมีเพิ่มมากขึ้น เป็นโอกาสให้กับอาชีพนี้ยังคงอินเทรนด์ไปได้อีกนาน ที่สำคัญทำในเชิงของการป้องกันซึ่งเป็นประโยชน์มาก โอกาสของงานด้านนี้เปิดกว้างหลากหลายช่องทาง นอกจากงานในโรงพยาบาล ร้านอาหาร โรงแรม บริษัทผลิตอาหาร ศูนย์ความงาม และศูนย์ลดน้ำหนัก หรือจะเป็นที่ปรึกษาแบบอิสระก็น่าจะไปได้สวย
ในต่างประเทศเนี่ยมีหลายงานวิจัยที่ออกมาชัดเจน เช่น Mediterranean Diet หรือกินอาหารแบบสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนมีผลดีต่อสมอง เราบอกว่ากินสลัดดี แต่ทานผักสลัดอย่างเดียว อาจจะไม่ได้คุณค่าหมด ต้องมีไข่อยู่ในสลัดด้วย เพราะสารอาหารในไข่ก็จะไปทำงานบางอย่างกับผักที่อยู่ในนั้น มะเขือเทศอย่างเดียว ทุกคนรู้ว่ามีประโยชน์ แต่กินมะเขือเทศดิบไม่ได้ประโยชน์ มะเขือเทศต้องมาเจอกับไขมัน ไขมันจะไปละลายไลปีนออกมา ซึ่งมีผลดีต่อร่างกาย เราควรจะมีการวิเคราะห์และวิจัยเพื่อสร้างความเชื่อถือ และก็มั่นใจ ถ้าเราสามารถสร้างแนวทางนี้ใหม่ได้ มีความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ คือมีวิทยาศาสตร์ด้วย มีศิลปะในการทำอาหารด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดประโยชน์ และมีความต้องการในอนาคตมากครับ
ด้วยความที่ประเทศไทยมีความแตกต่างจากหลายประเทศในโลก เพราะมีความหลากหลายในประเภทของอาหาร และองค์ประกอบต่างๆ ประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่มีอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุดในโลกก็ได้ ถ้าเราสร้างบุคลากรที่สามารถใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาผสมผสานกับศิลปะในการประกอบอาหาร เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค อาชีพนักโภชนาการบำบัดย่อมมีอนาคตอันสดใสอย่างแน่นอน